ดูรามารีศอสุราอย่าช้าที ท่านจงจำแลงแปลงอินทรีย์เป็นกวางทองผ่องโสภา แล้วไปล่อลวงนางสีดาให้หลงกล อยู่ภายหลังเราจะลักเจ้าหน้ามนกลับไปลงกา จงรีบเร่งจำแลงแปลงกายาอย่าช้าที มารีศอสุรีน้อมรับพระบัญชา ถวายบังคมแล้วแปลงกายาในทันที รูปร่างของอสุรีก็กลายกลับเป็นกวางทองในทันที รูปทรงกุมภัณฑ์ เอิงเอิงเอิงเอยก็พลันหายเอิงเอิงเอยกลายเป็นกวางทอง เอิงเอิงเอยผ่องสี เอิงเอยเรื่องรองผ่องสิ้น เอิงเอิงเอยทั้งอินทรีย์เอิงเอิงเอยทั้งมีด่างขาว เอยราวหิรัญ เอิงเอยสองขาว มุกดา เอิงเอิงเอิงเอยดูวิเศษเอิงเอิงเอยสองเนตรนิลรัตน์ เอิงเอิงเอยดังจัดสรร เอิงเอยทำทีเยื้องกลายเอิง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 เอยปลายพันเอิงเอิงเอยตรงไป ทางบัน เอยนาสารา